vampire แวมไพร์หรือบางพื้นที่เรียกว่าผีดิบดูดเลือด หรือ dracula เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนับตั้งแต่ยุคโบราณ บางก็ว่ามีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยทีเดียว และเป็นผีสากลที่มีอยู่ในเกือบทุกประเทศ โดยมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไป แต่มีคุณลักษณะที่ใกล้เคียงกันก็คือ เป็นผีดิบที่ไม่มีวันแก่และตาย แวมไพร์นั้นมีพละกำลังมหาศาลเทียบเท่ากับคนหลายสิบคน สามารถแปลงร่างเป็นค้างคาวได้ เงาของแวมไพร์จะไม่สะท้อนในกระจกหรือแอ่งน้ำ พวกมันคือผีดิบที่ภายนอกดูเหมือนคนปกติ แต่มักจะหลบเลี่ยงแสงแดด ไม่ชอบออกนอกบ้านตอนกลางวัน พวกมันมักจะนอนในห้องนอนที่ลึกสุดของบ้าน หรือในห้องใต้ดิน เพื่อป้องกันไม่ให้โดนแสงอาทิตย์ ทำให้มีผิวที่ขาวซีด มีเพียงริมฝีปากที่แดงดุจเลือดสดๆเท่านั้น พวกมันมีฟันที่แหลมคมสำหรับกัดและดื่มเลือดสดๆของมนุษย์หรือสัตว์เป็นอาหาร เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกมัน ผู้ที่ถูกแวมไพร์กัดมักจะเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว บางรายที่รอดจากความตายก็จะกลายเป็นลูกสมุนของแวมไพร์และต้องใช้ชีวิตในความมืดเหมือนกันกับพวกมัน ดังนั้นคนที่กลัวหรือเชื่อเรื่องแวมไพร์ก็จะหาของที่สามารถป้องกันแวมไพร์ได้ เช่น ไม้กางเขน น้ำมนต์ หรือกระเทียม นำมาพกติดตัวไว้ตลอด ไม่เพียงแต่คนเท่านั้นที่จะสามารถเป็นแวมไพร์ได้ คนตายก็มีโอกาสเป็นแวมไพร์ได้เช่นกัน ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ศพกลายเป็นแวมไพร์ ผู้คนก็จะเอาหนามมาพันไว้รอบหลุมศพ หรือไม้กางเขนไว้บนหลุมศพ เพื่อป้องกันแวมไพร์ไม่ให้ลุกออกมาได้ ชาวยุโรปในยุคกลางหวาดกลัวแวมไพร์เป็นอย่างมาก ผู้ที่สงสัยว่าเป็นแวมไพร์จะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับแม่มด หรือมนุษย์หมาป่า จะต้องถูกนำตัวไปทดสอบด้วยวิธีการอันโหดร้าย ถ้าไม่เสียชีวิตเพราะการทดสอบก็อาจจะเสียสติแทน เคยมีเรื่องเล่าถึงคนที่พบเห็นแวมไพร์ลุกขึ้นมาจากหลุมศพ ออกเดินไปทั่วในยามค่ำคืน ผู้ใดที่สบตากับมันจะถูกมันตามล่า เมื่อข่าวเกี่ยวกับแวมไพร์อาละวาดแพร่กระจายออกไป ชาวบ้านก็จะรวมตัวกันไปที่หลุมศพของแวมไพร์และขุดศพต้องสงสัยขึ้นมาดูว่าศพนั้นดูเหมือนเป็นคนเป็น ไม่มีการเน่าเปื่อย ร่างกายดูมีสีเลือดทั้งที่ยังฝังไปนานแล้วหรือไม่ เล็บกับผมยังงอกยาวอยู่หรือไม่ ถ้าใช่ พวกเขาก็จะเชื่อว่านี่คือแวมไพร์ และจะเอาลิ่มไม้ตอกให้ทะลุหัวใจของศพนั้น ตัดหัวด้วยจอบของสัปเหร่อและเผาร่างให้เหลือเพียงเถ้าถ่าน บางพื้นที่ที่มีความเชื่อว่าถ้ามีใครถูกแวมไพร์กัดให้นำเถ้าถ่านของแวมไพร์ไปผสมกับเครื่องดื่มทำเป็นยา เมื่อดื่มยานั้นก็จะสามารถป้องกันไม่ให้ติดเชื้อแวมไพร์ได้ เทวตำนานได้กล่าวถึงแวมไพร์ตนแรกของโลกว่า ตอนที่สร้างโลก พระเจ้าสร้างผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าลิลิธ ให้ครองคู่กับอดัม แต่พอลิลิธมีจิตใจฝักใฝ่ความชั่วร้าย จึงได้ละทิ้งสวรรค์ไปเข้าร่วมกับเหล่าปีศาจ และกลายเป็นต้นกำเนิดของแวมไพร์ และให้กำเนิดลูกหลานแวมไพร์อันชั่วร้าย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา